สวัสดีครับ นักศึกษามาพบกันในปฏิบัติการที่ ห้า นะครับ ปฏิบัติการนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการเดินมอเตอร์แบบ Star Delta นะครับ เราคงพอจะจำได้ถึงการเดินมอเตอร์แบบ Star กันแล้วนะครับ เพราะว่าทำแลบกันมาแล้วในปฏิบัติการที่ สี่ นะครับ สำหรับปฏิบัติการที่ ห้า เนี่ยก็จะมีการต่อมอเตอร์แบบ Delta เพิ่มขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปลง detail เนี่ยเราก็คงต้องมาคุยกันก่อนว่า ทำไมมันถึงต้องเดินมอเตอร์แบบ Star Delta นะครับ เพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้งานมอเตอร์เนี่ยนะครับ ในตอนที่เราเริ่มต้นเดินมอเตอร์นะครับ ตอนเริ่มต้นเดินมอเตอร์เนี่ย ตัวกระแสที่เกิดขึ้นในมอเตอร์เนี่ยจะมีค่าสูงประมาณ ห้าถึงเจ็ด เท่าของกระแสไฟฟ้าที่ใช้ ในขณะเดินเครื่องปกติ นะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ถ้าเราพลอตระหว่างแกนกระแสนะครับกับเวลานะครับ เราจะพบว่าช่วงที่ มอเตอร์เริ่มสตาร์ทเนี่ยจะเกิดกระแสสูงขึ้นอยู่ช่วงหนึ่งก่อน แล้วก็ จะคงที่ลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือช่วงที่เป็นกระแสปกติ นะครับ ส่วนตรงช่วงที่เป็นยอดตรงนี้เนี่ยก็คือช่วงกระแสที่มันสูงขึ้นถึง ห้าถึงเจ็ด เท่า นะครับ คราวนี้ภาวะเช่นนี้เนี่ย นะครับก็เป็นปัญหาที่จะต้องทำให้เราต้องเลือกตัว magnetic contactor กับตัว overload relay ที่ มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ทนกระแสที่มันโดดขึ้นไปเป็นยอดสูงๆตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะถ้าเลือก magnetic ตัวใหญ่ overload relay ตัวใหญ่ก็เปลืองตังค์นะฮะสิ้นเปลือง นะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ไอ้ยอดที่มันกระโดดสูงขึ้นมาตรงบริเวณนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ค่าความต้องการไฟฟ้าของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีค่าโดดซึ่งสูงขึ้นด้วย นะครับ ซึ่งค่าความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยเราเรียกว่า peak demand นะครับไอ้ค่า peak demand ตัวนี้เนี่ยจะเป็นค่าที่การไฟฟ้าเขาชาร์จโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อที่จะ คิดค่าไฟ นะครับเขาเขาคิดตรงส่วนนี้ด้วย คือถ้าเราอยู่ตามบ้านตามตามหอพักธรรมดาเนี่ยก็เขาก็จะคิดค่าไฟเฉพาะตรงส่วนที่นักเรียนใช้เป็นเป็นหน่วยๆไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะโดนคิดค่าไฟทั้งค่าหน่วยพลังงานที่ใช้ด้วยนะครับ รวมทั้งโดนค่า peak demand term นี้ฮะ จะโดนค่านี้เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปล่อยให้ในมอเตอร์สตาร์ทกระแสสูงๆไปเรื่อยๆ โดยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยจะเสียค่าไฟกินเปล่าไปเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีวิธีการในการเดินเครื่องมอเตอร์ไม่ให้กระแสสูงสุดตรงนี้เนี่ยมันโดดสูงขึ้นไปมากเกินไปนัก ซึ่งเทคนิคอันนึงที่ใช้งานกันอยู่ก็คือการเดินมอเตอร์แบบ Star Delta นะครับ การเดินมอเตอร์แบบ Star ในตอนแรกเนี่ยจะมันจะช่วยลดกระแสขณะเดินเครื่อง นะครับ แล้วหลังจากนั้นพอเริ่มเดินเครื่องมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำให้มอเตอร์เดินแบบเดลต้าซึ่งจะทำให้มอเตอร์เนี่ยสามารถจะเดินได้เต็มกำลังมากยิ่งขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะไปต่อไปนะครับ สรุปก็คือ การเดินมอเตอร์แบบ Star Delta เนี่ยทำขึ้นเพื่อลดกระแสไฟฟ้าขณะสตาร์ทนะครับ แล้วก็ลดค่าความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุดนั่นเอง นะฮะ อันนี้ไอการเดินมอเตอร์แบบ Star Delta เนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำได้กับมอเตอร์สามเฟสทุกตัวนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่นักเรียนไปทำแลบนะครับ กรุณาอ่าน nameplate ตัวมอเตอร์ที่ใช้งานด้วยนะครับ ว่าไอ้มอเตอร์ที่ใช้งานได้แบบ ใช้เดิน Star Delta ได้เนี่ยนะครับ nameplate ของมอเตอร์แบบนี้มันจะเขียนว่ายังไง นะครับเพราะฉะนั้นเสร็จปฏิบัติการนี้เนี่ยต้องตอบได้นะครับว่า nameplate แบบไหนที่สตาร์ทมอเตอร์แบบ Star Delta ไม่ได้สำหรับไฟบ้านเรานะครับ แล้ว nameplate แบบไหนสตาร์ทได้ นะครับ อันนี้ต้องดูจาก nameplate นะครับ ถาม พี่ที่ควบคุมแลบนะครับ หรือถามครูที่ควบคุมแลบให้ดีว่ามีวิธีดูยังไง แต่วิธีที่ง่ายที่สุดคือตัวไหนที่เขาใช้สอนเดินมอเตอร์แบบ Star Delta เนี่ยก็ ดู nameplate นะครับ จด nameplate มาให้ดี เทียบกับมอเตอร์ที่มันเดิน Star Delta ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เรามาทวนกันก่อนนะครับ ถ้านักเรียนต่อมอเตอร์แบบ star นะครับ ตัวไดอะแกรมการต่อก็จะเป็นอย่างรูปซ้ายมือที่นักเรียนเห็น อันนี้คือไดอะแกรมนะครับ แต่เวลานักเรียนต่อจริงๆเนี่ย นักเรียนก็ต่อตาม ตามหน้าหน้าจุดต่อหน้าสัมผัสถูกไหมครับ ถ้าต่อแบบเดต่อแบบ star นะครับ ก็จะต่อตามรูปทางด้านซ้ายมือ นะครับ อันนี้คือจุดต่อจริงนะครับ จุดต่อจริงเราก็จะต่อกันลักษณะนี้ อันนี้นักเรียนจำได้แล้วล่ะนะครับ ก็คือจับปลายทางออกเนี่ยรวบกันให้หมดเลยนะครับ ก็เดินแบบ star แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นการต่อแบบเดลต้าบ้างนะครับ เวลาต่อแบบเดลต้าเนี่ย อันนี้ เวลาลองไล่นะครับ ก็ไล่ไปตามตามลักษณะนี้นะครับ ลองดูด้วยกันนะฮะ นักเรียนจะเห็นว่า ตรงจุดต่อเดลต้าตรงนี้เนี่ย มันต่อร่วมระหว่าง U กับ X นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รวบ U กับ X เข้าด้วยกัน เห็นไหมครับ ตัวนี้ V กับ Y อยู่ด้วยกันนะฮะ ก็รวบ V กับ Y เข้าด้วยกัน นะครับ แล้วก็ Z กับ W อยู่ด้วยกันนะครับ ก็รวบเข้าด้วยกัน เห็นไหมฮะ ต่อเป็นลักษณะนี้ นะครับ detail การไล่เนี่ยคงนักเรียนคงเรียนแล้วในวิชาเลคเชอร์นะครับ คงจะไม่พูดตรงนี้ต่อ แต่ว่า โดยปกติแล้วเนี่ยมอเตอร์ที่ ทำขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ย ตัวจุดต่อมันจะมีความสัมพันธ์ดังรูปขวามือที่อาจารย์ขีดเส้นใต้เนี่ยนะครับ ก็คือถ้านักเรียนเอา วี โอ เอ็ม ไปวัด ความเชื่อมต่อทางไฟฟ้าของมันนะครับ ตามที่ ได้เคยสอนไปในแลบก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นว่า จุดต่อ U กับจุดต่อ Y เนี่ยมันเป็นขดลวดเส้นเดียวกัน นะครับ แล้วก็จุดต่อ V กับจุดต่อ Z เนี่ยก็เป็นขดลวดเส้นเดียวกันนะครับ แล้วก็จุดต่อ W กับจุดต่อ X เนี่ยก็จะเป็นขดลวดเส้นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลย เขียนเรียงอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เป็น U Y เห็นไหมครับ V Z แล้วก็ เอ่อ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เห็นไหมฮะ เป็นขดลวดเส้นเดียวกันหมดเลยเห็นไหมฮะ ตามจุดต่อ นะครับ เอาแล้วนะครับ จะอย่างไรก็แล้วแต่ เวลาเราต่อของจริงก็คือ U เจอ X นะครับ อันนี้จุดต่อของจริงนะครับ แล้วก็ V เจอ Y แล้วก็ W เจอ Z ถ้าต่ออย่างนี้ก็ปุ๊บก็เป็นอันว่าต่อแบบ Delta ได้เลย จบเรื่องนะครับ เอาแล้วนะครับ คราวนี้วันนี้เนี่ยเราต้องการต่อมอเตอร์แบบ Star Delta นะครับ ซึ่งข้อกำหนดในการออกแบบวงจรควบคุมเนี่ยก็จะเป็นดังนี้ นะครับ เริ่มต้นเนี่ย ก็ให้เริ่มเดินมอเตอร์แบบ Star นะครับ โดยที่ Magnetic Contactor ซี หนึ่ง และ ซี สอง ทำงาน นะครับ คราวนี้พอเริ่มเดินแบบ Delta นะครับ เริ่มเดินแบบ Delta เนี่ย Magnetic Contactor ซี หนึ่ง กับ ซี สาม ทำงาน แสดงว่าตัว Magnetic Contactor ซี หนึ่ง นี่เป็นตัวยืนถูกไหมฮะ เป็นตัวยืน ส่วนตัว ซี สอง เนี่ยเป็นตัว เลือก เลือกเป็น star ถูกไหมครับ ส่วน ซี สาม เนี่ยก็เป็นตัวเลือก เลือกที่จะเป็น Delta นะครับ นอกจากนั้นก็จะมี Time Relay นะครับ มี Time Relay ไว้เนี่ยเพื่อจะเดินมอเตอร์แบบ star เป็นเวลา สอง นาที แล้วจากนั้นถึงจะเดิน Delta นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีวงจร Interlock นะครับ มีวงจร Interlock กันไม่ให้ ซี สอง กับ ซี สาม ทำงานพร้อมกัน นะครับ เพราะว่าถ้ามันทำงานพร้อมกันแล้วก็มันจะเกิดการลัดวงจรขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็มีข้อกำหนดอยู่ สี่ ข้อตามนี้นะครับ นักเรียนก็จดข้อกำหนดไปนะครับ จดไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวในสไลด์ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะออกแบบให้ดูนะครับ ว่าเราจะเริ่มยังไงกันดี นะครับ เดี๋ยวให้จดสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาออกแบบตามข้อกำหนดนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็ด้านทำด้านวงจรควบคุมก่อนนะครับ ก็กำหนดให้มีให้มีลายก่อนนะครับ ให้มีลายแล้วก็มี neutral อยู่ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น neutral นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็มีสวิตช์ นะครับ ก็ แน่นอนละครับ มันก็ต้องมีสวิตช์ off ก่อนนะครับ ก็จะเป็น เป็นสวิตช์ off นะครับ เป็น push button ตัวที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มาสวิตช์ on นะครับ on เนี่ยก็จะเป็น ไม่ใช่ บี พี นะครับ ขอโทษที ตัวนี้ก็ต้องเป็น push button นะครับ อันนี้ก็จะเป็น push button ตัวที่สองนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆ ก็จะมาเข้าอุปกรณ์ตัวที่เรียกว่า ซี หนึ่ง นะครับ แล้วก็มาลงที่ neutral คราวนี้ถ้ามาอย่างนี้ ออกแบบไว้อย่างนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่า ซี หนึ่ง จะทำงานค้างไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมี ตัววงจรชุดที่ใช้ล็อกปุ่มนะครับ อันนี้ พูดกันมาหลายทีแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น normally open ของ ซี หนึ่ง ตัวนี้นะครับ พอทำอย่างนี้เนี่ย เราก็สามารถจะกด push button พี บี สอง แล้วทำให้ ซี หนึ่ง ทำงานได้แล้ว ถูกไหมครับ ปล่อยมือก็ยังทำงานได้อยู่ อันนี้ก็เป็นวงจรพื้นฐานอันแรก ถูกไหมครับ คราวนี้ประเด็นถัดมาก็คือว่า เขาบอกว่า มันต้อง มันต้องมี timer ควบคุม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ผมก็ดึงจากตรงนี้มาแล้วกันนะครับ ดึงมาหนึ่งกิ่งนะครับ ลงมาแล้วก็มาเข้าอุปกรณ์ที่เรียกว่า timer ก็ใช้ตัวย่อเป็นตัว T แล้วกันนะครับ เป็น timer เพราะฉะนั้นพอ ซี หนึ่ง ทำงาน timer ก็จะเริ่มนับ ถูกไหมฮะ ตามกลไกของวงจรนี้ นะครับ พอนักเรียนกด push button สอง ปั๊บ ซี หนึ่ง จะทำงานนะครับ พอ ซี หนึ่ง ทำงานเนี่ย ตัว timer ก็จะเริ่มนับเวลาไป สอง นาทีตามที่ต้องการนะครับ คราวนี้ต่อไปก็ต้องมี magnetic contactor ตัว ซี สอง กับ ซี สาม นะครับ ผมก็ใส่ไว้ก่อน เพราะรู้อยู่แล้วมันต้องมีลูกเล่นอะไรแน่ๆนะครับ ยังไม่ไม่ลากกิ่งมานะครับ เว้นไว้ก่อน ตรงนี้ก็เป็น ซี สอง ลง neutral ไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น เป็น ซี สาม ลง neutral ไป เป็นลักษณะนี้ นะครับ คราวนี้ จากตรงนี้จะมีอะไรต่อบ้างนะครับ เดี๋ยวลากต่อสายดูนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องมีตัว ตัว ชุดวงจร interlock ระหว่าง ซี สอง กับ ซี สาม อยู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีหน้าสัมผัส หนึ่งคู่ที่ interlock กันอยู่ตามหลักการของวงจร interlock นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าสัมผัส normally open ของ อ่ะโทษทีครับ ผิดนะครับ อันนี้ผิดนิดพูดเร็วไปนิดนึงขอโทษทีนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นหน้าสัมผัสแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็น ซี normally close ของ contactor ซี สอง ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น normally close ของ contactor ซี สาม นะครับ คู่นี้ก็จะเป็นคู่ interlock กัน นะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ถ้า ซี สอง ทำงานเนี่ย หน้าสัมผัส เอ็น ซี ของ ซี สอง เนี่ยก็จะเปิดออกถูกไหมครับ กระแสไฟฟ้าไม่มีวันจะวิ่งลงมาตามกิ่ง ซี สาม ได้เลย ก็คือกิ่งนี้นะฮะ วิ่งลงมาตามกิ่งนี้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็เป็นชุดหน้าสัมผัส interlock ตามที่สอนไปตามในใน lab ที่แล้วนะครับ คู่นี้เป็นคู่ interlock กัน คราวนี้ยังไม่พอนะครับ ยังไม่หนำใจ เอา timer ใส่ไปด้วยนะครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เอ็น ซี ของ timer นะครับ แล้วก็ลงมาที่ ซี สาม แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เอ็น โอ ของ timer นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนที่เริ่มต้นนะครับ เริ่มเดินวงจรเนี่ยนะครับ ลองค่อยๆไล่ด้วยกันนะครับ พอนักเรียนกด push button พี บี สอง ปั๊บเนี่ย พอนักเรียนกด push button ที บี สอง ปั๊บ magnetic contactor ซี หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็จะทำงาน timer ก็จะเริ่มนับ ในขณะเดียวกันเนี่ย สังเกตดูนะครับ กิ่งนี้นะครับ กิ่งของ ซี สอง เนี่ยกระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งลงมาได้เลย เพราะฉะนั้น ซี สอง จะทำงานด้วย นะครับพอ ซี สอง ทำงานเนี่ย เอ็น ซี ของ ซี สอง ก็จะเปิดออก เพราะฉะนั้น ซี สาม นี่ยังไงก็ไม่ทำงานนะครับ พอถึงเวลา สอง นาทีปุ๊บ timer ก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ timer ตัวนี้เนี่ยก็จะเปิดออก เพราะฉะนั้น เอ็น ซี timer ตัวนี้ที่อยู่ในกิ่งที่ตอนนี้ผมแรงเงาเข้มอยู่เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเปิดออก พอมันเปิดออกปุ๊บ ซี สอง ก็หยุดงานนะครับ พอ ซี สอง ถึงงาน ซี สอง ตัวนี้
มันก็กลับมาปิดเหมือนเดิม คราวนี้ตะกี้นี้ timer ทำงานแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เอ็น โอ timer ก็จะเปลี่ยนเป็น close กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งลงมาตาม ตามกิ่งนี้ไปถึง ซี สาม ได้นะครับงั้นถ้าดูจากวงจรที่ออกแบบเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าทำเสร็จละตามเงื่อนไขที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็เขียนไปตรงนี้ก็จะเป็น เป็น ขอโทษนะครับ เป็น control circuit นะครับ ส่วนภาค power circuit ก็ ไม่ยากแล้วนะครับ control circuit ได้แล้ว ภาค power circuit ก็ มันก็มีลาย อาร์ เอส ที ถูกไหมครับ เราก็มีมอเตอร์อยู่ นะครับ เราก็มีมอเตอร์ของเราอยู่ นะครับไส้ในมอเตอร์เป็นยังไงไม่สนใจนะครับ ก็จะมี เอาแล้วนะครับ ชุดแรกก็จะมี magnetic contactor ซี หนึ่ง อยู่ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น magnetic contactor ซี หนึ่ง นะครับ ต่อจาก ซี หนึ่ง มาก็จะมี ตัว overload relay กันอยู่นะครับ ใช้สัญลักษณ์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไล่มาปกตินะครับ ตัวนี้ก็ไปที่ R ตัวนี้ไปที่ S ตัวนี้ไปที่ T นะครับ พอเข้ามาที่มอเตอร์นะครับ คราวนี้จุดต่อมอเตอร์ก็จะมี ตามที่ไล่กันเมื่อสักครู่นี้หกจุดถูกไหมครับ นะครับ ก็ก็ลงมาที่มอเตอร์ตามปกติทุกประการไม่มีอะไรนะครับ ส่วนทางออกตรงนี้เนี่ย นะครับ เราก็ต่อเข้ากับ magnetic contactor ซี สอง คือวงจรเนี้ยนักเรียนต้องมีจินตนาการนิดนึงนะครับ มีจินตนาการนิดนึงก็จะ ก็จะเข้าใจได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ตัวนี้เป็น ซี สอง นะครับ ปลายของ ซี สอง เนี่ยเราก็จับรวบกันให้หมด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคู่ ซี หนึ่ง กับ ซี สอง ทำงานพร้อมกันเมื่อ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะเดินแบบ star ถูกไหมครับ ตามที่ได้พูดเมื่อสไลด์ที่แล้ว ลองย้อนไปดูนะครับ ย้อนไปดูสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ สไลด์นี้เห็นไหมฮะ ถ้าเดินแบบ star แล้วก็ปลาย x y z ด้านล่าง สาม อันนี้ นะครับ มันจะรวบหากันหมด ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราเดิน ปลายรวบหากันแบบนี้เนี่ย ถ้า ซี หนึ่ง ซี สอง ทำงานพร้อมกัน มอเตอร์ก็จะเดินแบบ star นะครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเดินแบบเดลต้าบ้างนะครับ เราย้อนกลับไปดูเดลต้านิดนึงนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ถ้านักเรียน ย้อนกลับไปดูเดลต้าเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว ตัว x กับตัว u ก็คือที่ตรงกันเนี่ยนะครับ มันจะกลับไปที่เฟส R ทั้งคู่ ตัว v กับตัว y ตรงกันก็กลับไปที่เฟส S ตัว w กับตัว z ตรงกันเห็นไหมฮะ ตำแหน่ง w กับ z ตรงกันก็กลับไปที่ T เอาละนะครับ ถ้าจำอย่างนี้ได้ ก็แล้วนะครับ
ตัวนี้สองตุ่มนี้ตรงกันนะครับ ตรงกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันมา R ใช่ไหมครับ มันก็ต้องย้อนกลับไปที่ R ถูกไหมครับ คราวนี้ย้อนกลับเข้าไปตรงๆไม่ได้ไฟช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มี magnetic contactor อีกตัวหนึ่งมาคอยกันไว้ก่อน
นะครับ นี่ก็คือตัว ซี สาม นะครับ ตัวนี้ก็กลับไปที่ R ถูกไหมครับ กลับไปที่ R ไอตัวนี้ ตุ่มต่อไปตุ่มที่สองนะครับ ตุ่มที่สองมาจาก S ใช่ไหมครับ ตรงกัน เพราะฉะนั้นเวลามันกลับออกไปเนี่ย มันก็ต้องกลับไปที่ S
นี่ไปที่ S นะครับไอ้นะ
ตรงกันใช่ไหมครับ มาจาก T มันก็ต้องกลับไปที่ T นะครับ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ต้องกลับไปที่ T นะครับ อันนี้นักเรียนก็จะเห็นว่างานนี้เสร็จแล้ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ถ้า ซี หนึ่ง ซี สอง ทำงานด้วยกันนะครับ มอเตอร์ก็จะเดินแบบ star นะครับ อันนี้ถ้า ซี หนึ่ง กับ ซี สาม ทำงานพร้อมกัน ไอตัว ซี สอง ก็เปิดเห็นไหมครับ ตอน ซี สอง เปิดเนี่ยข้างล่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว กระแสไฟฟ้ามันก็จะวิ่งจาก ซี หนึ่ง นะครับ วิ่งจาก ซี หนึ่ง ผ่านไปที่ ซี สาม เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับการต่อมอเตอร์แบบเดลต้านั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบวงจรภาค power ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ภาค power circuit นักเรียนจะว่าการออกแบบตอน เอ่อการเดินหยุด star delta เนี่ย part ของ Control Circuit เนี่ยก็จะเน้นอยู่ที่การควบคุม ซี สอง กับ ซี หนึ่ง ไม่ให้ทำงานพร้อมกัน โดยมี timer เป็นตัวควบคุม นะครับ ส่วน ตัวด้าน Power Circuit เนี่ยก็จะมีเทคนิคในการเลือก run คู่ Magnetic ซี หนึ่ง ซี สอง เพื่อให้มอเตอร์เดินแบบ star นักเรียนลองไล่จุดต่อดูดีๆนะครับ แล้วพอ ซี สอง ไม่ทำงานเนี่ยกระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งจาก ซี หนึ่ง ผ่านไปที่ ซี สาม นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเดินแบบเดลต้า นะครับ ขอให้นักเรียนลองลองไล่ดูก่อนจะไปเดินไปต่อจริงนะครับ ลองไล่ไดอะแกรมดู นะครับ เดี๋ยวลองไล่ด้วยกันนิดนึงนะครับ สักกิ่งหนึ่งขอเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่า ถ้านักเรียน ปล่อยให้คู่ ซี หนึ่ง ซี สอง ทำงานนะครับ กระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะวิ่งลงมาตามนี้นะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับครบวงจรก็คือมารวบเจอกันหมดทางนี้ มันก็จะเป็นการเดินแบบ แบบ star ในขณะที่กระแสอีกกิ่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะแยกมาทางนี้ แต่มันก็ได้มาแค่มารอตรงนี้ครับ เพราะ ซี สาม ยังไม่ทำงาน มันก็เหมือนกับเดินลอยไว้ไม่มีความหมายอะไร นะครับ คราวนี้เวลา ซี หนึ่ง กับ ซี สาม ทำงานพร้อมกันบ้างเนี่ย ด้านนี้มันก็มาขาดที่ตรงนี้ฮะ ที่ตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นก็มาเดินลอยรอไว้ที่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้ นะครับ คราวนี้พอ ซี สาม มันทำงานเนี่ยกระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งอ้อมมาทางนี้ แล้วก็วิ่งกลับไปครบวงจรที่ที่ด้านบน นะครับ ก็จะเห็นว่าเข้ามาเนี่ยเข้ามาทาง R นะครับ วิ่งลงมากลับไปก็กลับไปที่ R ที่ด้านบน ดังนั้นก็จะเป็นการเดินแบบเดลต้าเห็นไหมฮะ concept เป็นอย่างนี้นะครับ เอาละครับ พูดกันมาเยอะแล้วนะครับ มาดูวงจรที่ ที่ต่อกันจริงๆจังๆก็จะเป็นตามนี้นะครับและนี่คือรูปตะกี้เนี่ยแหละครับ เอามาเขียนให้สวยขึ้นนะครับ ก็ นักเรียนก็จะเห็นว่า ดังนี้นะครับ ลองดูด้วยกันนะฮะ เวลานักเรียนกด push button บี สอง เนี่ยนะครับ พอนักเรียนกดลงไปแล้วปั๊บเนี่ย magnetic contactor ซี หนึ่ง จะทำงาน timer ทำงาน ตัวนี้เป็นหน้าสัมผัส เอ็น ซี หมดนะครับ ตามสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้น ซี สอง ทำงานด้วย ในขณะที่ ซี สอง ทำงานเนี่ย normally close ของ ซี สอง ก็จะเปิดออก เพราะฉะนั้นตรงนี้จะขาด ตรงนี้นะฮะ หน้าสัมผัสชุดนี้จะขาด เพราะฉะนั้น แล้วก็ timer ก็เป็น timer แบบ normally open ด้วย ดังนั้นช่วงแรกเนี่ยที่ ซี หนึ่ง ซี สอง ทำงานเนี่ย ซี สาม ไม่มีทางทำงานได้ ถ้ามาดูภาค ภาค power นะครับ จะเห็นว่าตอน ซี หนึ่ง ทำงานก็คือกระแสไฟฟ้าจะวิ่งลงมา แล้ว ซี สอง ทำงานก็จะมาต่อเป็นแบบ star ถูกไหมครับ ส่วนตัว ซี สาม ยังไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าก็วิ่งมาจ่อไว้เฉยๆยังไม่ครบวงจรนะครับ ก็จะหยุดอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นมอเตอร์จะเดินแบบ star ก่อน พอครบ สอง นาทีที่ตั้งไว้เนี่ย timer ก็จะทำงาน พอทำงาน timer เปลี่ยนสถานะเนี่ยจากตรงนี้ นะครับที่เคยเป็น normally close มันก็จะเปลี่ยนเป็น normally open นะครับ ซี สอง ก็จะหยุดทำงาน พอ ซี สอง หยุดทำงานปั๊บ นะครับ ซี สาม ก็จะทำงาน ได้ เพราะว่าหน้าสัมผัส ซี สอง ตัวนี้ที่เคยเปิดเนี่ยก็จะกลับมาปิดอยู่ในสถานะนี้เหมือนเดิม ส่วน timer ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสถานะด้วยงั้นกระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งลงมาได้ นะครับ ก็จะกลายเป็น ซี หนึ่ง ทำงานกับ ซี สาม แล้วนะครับ มอเตอร์ก็จะเปลี่ยนสถานะจาก star เนี่ยเป็นเดลต้า นะครับ โดย concept ก็จะเป็นตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบไอ้ที่เลอะๆออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนคงจะต้องดูรูปนี้เอาไว้ไปต่อวงจรนะครับ ประเด็นที่อยากจะเตือนนะครับ คืออย่าไปจดเบอร์นะครับ อย่าไปจดเบอร์ว่าต่อเข้าตรงไหน อย่าไปจดเบอร์ว่าเบอร์จุดต่อคืออะไรนะครับ เพราะว่า สมมุติเวลาสอบเนี่ยครูในแลบเขาไปสลับตำแหน่งเบอร์ปุ๊บเนี่ยนักเรียนเสร็จเลยนะครับจำไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีให้ไล่จุดต่อของอุปกรณ์ให้ดีนะครับ ทางเข้าอยู่ที่ไหนทางออกอยู่ที่ไหนนะครับ เอาแล้วนะครับ ก็เว้นให้จดไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูปฏิบัติการนี้กันนะครับ ในภารกิจที่ห้านี้เนี่ยนักเรียนต้องต่อวงจรควบคุมมอเตอร์แบบ Star Delta ให้เสร็จนะครับ ก็มีคะแนนเก็บตรงนี้ห้าคะแนน นะครับ พอต่อวงจรควบคุมเสร็จแล้วเรียกพี่เขามาดูนะครับ หรือเรียกครูประจำแลบมาดูนะครับ พอดูเรียบร้อยแล้ว ได้ห้าคะแนนแล้วเนี่ยก็ต่อวงจรกำลังของมอเตอร์แบบ Star Delta ต่อ นะครับ ถ้าต่อถูกทั้งหมดก็ได้สิบคะแนนเต็ม แต่ถ้าต่อผิด นะครับ ก็โดนหักไปตามส่วนนะครับ คราวนี้ มี task ที่ต้องต้องทำอีกอันนึงนะครับ ขอเพิ่มเติมตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ ก่อนจะให้พี่เขามาดู ดูวงจรที่สองตรงนี้เนี่ย ต้องบอกได้นะครับ ต้องบอกได้ บอกใครครับ บอกครูนะครับ บอกครูที่คุมแลบนะครับ ต้องบอกได้ว่า name plate แบบไหนนะครับ name plate แบบไหน name plate แบบไหนนะครับ ต่อ star delta ได้ นะครับ ต้องบอกได้นะครับว่า name plate แบบไหนต่อได้ แน่นอนก็ต้องบอกด้วยว่า name plate ที่ระบุ ค่าแรงดันไฟฟ้าแบบไหนที่ต่อ star delta ไม่ได้สำหรับบ้านเรานะครับสำหรับไฟฟ้าบ้านเรา นะครับ อันนี้ผมบอกใบ้นิดนึงนะครับ ประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นอยู่ที่ว่ามอเตอร์นั้นเนี่ยเป็นมอเตอร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานในประเทศไหน นะครับ อย่างในญี่ปุ่นเนี่ย แรงดันไฟฟ้าที่บ้านเขาจะเป็นแรงดันไฟฟ้าหนึ่งร้อยสิบโวลต์ สำหรับเฟสเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสร้างมอเตอร์สามเฟสในบ้านเขาเนี่ย nameplate เขาจะเป็นแบบหนึ่ง นะครับงั้นถ้าไปซื้อมอเตอร์สามเฟสบ้านเขามามาใช้ในบ้านเราซึ่งแรงดันไฟฟ้าเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ย ก็จะไม่สามารถเดินแบบ star delta ได้ เพราะว่าแรงดันตอนเดินแบบเดลต้ามันจะเกิน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนต้องดู nameplate ให้เป็นนะครับ ว่า nameplate แบบไหนต่อได้ต่อไม่ได้ ก็ บอกครูก่อนนะครับ บอกครูก่อนว่า nameplate แบบไหนรู้แล้วถึงจะตรวจเอาคะแนนจากส่วนที่สองได้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่ได้คะแนนตรงนี้ด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับ ปฏิบัติการที่ห้าก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกเรียนโชคดีในการต่อวงจรนะครับ อย่าเล่นกันนะครับ เพราะว่าการต่อวงจรแบบ Star Delta เนี่ยมันเริ่มเป็นการต่อแบบไฟฟ้ากำลังแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสจะมีอุบัติเหตุก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆคนต้องต้องตั้งใจทำนะครับ อย่าเหลวไหล นะครับ เอานะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เจอกันในปฏิบัติการที่หกนะครับ สวัสดีครับ